ก็สวัสดีทุกท่านเลย ที่คุณจะมามาดูปู นี่ครับตัวใหญ่ ดูนะครับ ดูนั่นนะครับกำลัง กำลังกินอาหารนะครับผม นะครับตัวนี้ครับตัวนี้ กำลัง นี่คือผักนะครับผม ว่านะครับอัน ทำการปล่อยมัน ตัวนี้ตัวใหญ่น่ารักมาก ใหญ่น่ารักมากเลย ผมจะจับให้ดู มันจะ นี่ครับตัวที่ผมสงสารมันคือตัวขาด้วนนะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมจะจับให้ดู ข้างที่มันด้วนก็คือข้างนี้นะครับ สงสารมันครับอ่า ตัวนี้ ครับตัวใหญ่มากผม นี่ครับดูนะครับตัวใหญ่มากเลย จับไม่ได้ครับมันมันจะปล่อยมันจะให้ผมปล่อย อยากจะจับมันนะครับผมจะจับให้ทุกคนดู มันกระดึบขาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มัน แบบว่าน่ารัก ตัวนี้ก็ผมก็น่าสงสารมัน ขาก็ด้วน กล้ามมันไม่มีด้วย อุ้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะจับให้ ผมจะจับให้ดูมันไม่ให้ผมจับนะครับตัวนี้ ถ้าผมจับ นะครับโอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมทำการปล่อยมัน ครับผม โหดูดูปากมันนะครับ ดูปากมันดูปากมันดูปากมัน ต่อไปตู้ต่อไปนะครับ ส่วนตรงนี้คือตัวเล็กๆครับมีเยอะอยู่เยอะมาก ตัวนี้ก็ บ้านมันของหลังครับดู
ปูไงปูไก่มาตัวน้อยๆน้อยๆอย่างนี้เอาน้ำให้เล่น
น่ารักครับ น่ารัก สงสารน้องครับเดี๋ยวเอาบ้านมันออกก่อน
กุ้ง
มันคือไม้อะไรไม่รู้ครับทุกคน
เออแพ้ตลอด
อืม
จะต้องได้ตัวสวย จะต้องได้ตัวเท่านั้นตัวสีเด็กตัวชอบมาตัว
นี่ก็ ฟังถึงว่า
มันก็จะแบ่งนี้ก็หน่อย มาตายเลย
ก็บ้านมันเหมือนกันนะครับ
นั่นก็ร้อง
นะครับตรงนู้นเนี่ยสี่ตัว ที่มันกำลังต่อยกัน ตัวตัวนะครับต่อยกันนะ
แล้วเวลาเขาเล่นกันอยู่สองคนก็ชอบมาเสือก
ครับดูครับ
ถ้ามันเข้า
ต่อยกันนะครับต่อยกันต่อยกันครับมันกำลังต่อยครับมันกำลังต่อย
เล่นด้วยกันสองคนก็หาว่าแบ่งเขาคนละพวก
ดูดูครับดูครับนั่นกันนะครับมันสู้กันแล้วครับ อืม ตัวนี้ครับมันก็อยากจะเข้าบ้านของมัน
อะไรนะ เหมือนเหมือนปู่มึง
แต่มันไม่อยากเข้าบ้านแล้วเพราะว่า มันจะ
ปู่มันก็ชอบด่าแม่นะ
พาน้อง
มาเล่น
หาว่าแม่เป็นคนที่
พาน้องไป พาน้องออกกันจากที่ป่านะครับ
ปู่มันก็ชอบคนที่นั่งชะลอหน้าชะลอตาคุยเล่นคุยของชอบ นั่งเป็นฝ่ายชาวบ้าน เคยเรียกแม่ยังไม่ชอบไม่ถูกชะตาเขาเลย
ครับดูครับมันจะเชื่องครับอันนี้ผมทำให้มันเชื่อง
ว่างมานอน เป็นสตังค์
ทำให้มันเชื่องครับ
แล้วมันไปเล่นวงไหนก็วงก็แตก
เฮ้ย ดูมันนะครับดูมันนะครับมันก็โอ้เอาอะ
เล่นกันสองคนก็เล่นกันเต็มหมดไอเอ็มทำไมไม่มาเล่นกันเนาะ
ผมปล่อยแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้มันเชื่อง
ก็เล่นกันนี่ก็หาว่าไม่เอาน้องหาว่าจองหอง น้องอยู่ในบ้านก็ไม่เอาถ้าอยากเล่นกับมึงเล่นแล้วมึงก็ร้อง
ตัวอะไรเนี่ยตัวเนี้ยก็เคยเห็น
ตัวนี้มันไม่ได้ครับ
แมงสดไหม
ดูครับมันกำลังต่อยกันแล้ว ครับกำลังสู้กันนะโอ้โห
เนี่ยเยอะนะเนี่ย
ปูที่ผมเลี้ยงก็คือปูนา
เออเนี่ยมันจะยุ่งตัวแดงๆ
ไอ้ลูกมันนั่นเนี่ยนะไอ้ตัวใหญ่กว่าแม่มัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ที่อะไรนะ สวนนกเนี่ยใบไม้เนี่ยเยอะแยะเลย
ครับปูแบบนี้ก็น่ารักไปหมดนะครับ
ใบไม้ป่าใบ
มาดูนะครับมันกำลังต่อยกันนะครับมันกำลังต่อยครับมันกำลังต่อยโนโนโน ครับกำลังต่อยกันนะครับคน
มันกินอะไรมันลูกกบ
ตัวนี้มันสองตัว นะครับสนิทกันมาก เดี๋ยวครับผม
ผลไม้ที่ร่วงแล้วมันก็กินได้นะ
แล้วลูกมันก็เป็นตาหน้ารำคาญมันเต็มไปหมด
อาต่อยกันอีกแล้วครับโอ้โห ตัวนี้กำลังเดิน ขาด้วนนะครับมันก็ อยู่ใกล้ๆบ้าน โอ้โหจะทำการเอาอาหารให้มัน
เนี่ยเหมือนแม่เลี้ยงลูกมาเนี่ย
เออเลี้ยงมาไม่พอ
ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยพอตัวถูกตายก็ต้องกินแม่ หาแม่ก็มันกินไม่ได้แล้วหา ผักผลไม้มันกินไม่ได้มันกินแม่มันนะแม่มัน
ผมจะลองเอาอาหารนี้ให้มันครับ
ตกตัวตายมันกินแม่มันแล้วมันพกไอ้ด่างหลังไปไม่ใช้เรื่องอะไร
อาหารที่ผมใช้ก็อาหารปลา
อย่านะนำพัทรักสุดสาครยังไม่กลับมา
แล้วตอนสองวัน
ผมจะตั้งกล้องให้นะครับ
ลูกคนไม่ใช่ลูกหมู
เมื่อคืนเราไปรับก็คงจะกลับ
ให้มันใจเย็นก่อน
ฝนก็ตกหนาว กลับมาก็ให้พ่อมันด่ามึงจะเอามาทำไม
พ่อมันก็พูดไม่ดีเลย
เออ
เขามันกำลังครับมันครับ
การลูกมากัน
เอออย่างนั้นอย่างนี้
ผมทำให้มันเชื่องครับมันจะกินอาหารนะครับ
แนน
ครับทุกคน
พูดจาไม่เข้าหู
ดูไอ้แนนดูมัน
ครับเห็นเวลามันเห็น เวลาจะกิน รอให้มันกินก่อน
ดูมัน โลเล่นโทรศัพท์
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่โตกว่าไอ้นั่นจะโตไอ้นี่รู้จักภาษาแล้ว
แล้วพ่อตาเขาบอก
ทำการเอาอาหารมัน
ไปขึ้นมา
ดูนะครับมันกำลังจะกินแล้วครับ
บอกเอารถจี้จีไป ก็อาจจะว่ารถหมา นั่งอยู่
ครับมันกำลังเมา
ขี่คือแล้ว
ครับมันกำลังสู้กันนะครับสามตัวสู้กันแล้วโอ้โหน่ารักครับ
ไปกับเขา ก็ได้ไปก่อน
น่ารัก
เพราะว่ากะว่าเดี๋ยวของเต็มรถแน่นอน
ครับดูนะครับ
เหนื่อยนะเรียนก็คุณจะ
กำลังสู้กันแล้ว
นี่อะไรเนี่ยแมงผู้บ้านเราเลยเนี่ย
นะครับดูตรงฝั่งนี้ครับ
ใช่ไหม ใช่เห็นเทาๆแบบเนี้ย
สู้กันแล้วนะครับฝั่งนี้
ใช่แมงผู้ นั่นน่ะ มีเยอะแยะเลย
ฝั่งนี้สู้กัน
ไม่ใช่อะ
ดูครับดูครับกำลังสู้กันแล้ว
นี้
ส่วนฝั่งนี้มันไม่ได้สู้กันฝั่งตู้เนี้ยสู้กัน ดูครับดูครับ
บ้านเรามัน
ตกแล้วมันตกแล้ว
นี่อะไรพึ่งพงเหรอ
ครับสู้กันอีกแล้ว
ไม่มีบ้านเรา
โอ้โห ตัวนี้นะครับตัวน้อยๆมันมองผมแล้วนะครับ มันมองผมแล้ว ส่วนตัวนี้
อุ้ยมันมีบ้านเรา
น่ารักเลย
มีเขาเรียกพึ่งหลุมพึ่งโพรงป่ะพึ่งหลุมอ่ะ
ตัวนี้ก็ กำลังเดินครับกำลังเดิน
บ้านเรา
นี้กำลังเดิน
หรือว่าเป็นต่อบ้านเราเรียกตัวต่อเหรอ
ตัวนี้ โห
ต่อบ้านเราก็ต่อ
มันไม่ทำอะไรกัน
ตัวหนู
ตัวนี้มันมองกล้อง
ตัวหนู
ที่มันมองกล้องนะครับ
เออเหมือนเป็นผู้บ้านเราเนี่ย
โหตัวเนี้ยก็สนิทกัน หนีไปแล้วครับหนีไปแล้วครับหนีไปแล้วครับโห กำลังหนีครับมันกำลังหนีมันกำลังหนีครับ ดูครับ ดูเลยครับ ดูให้ดีครับทุกคน
เรื่องราวของพวกมันเริ่มขึ้นเมื่อสองเดือนที่แล้ว
นี่ครับขาด้วนมันยังไม่ไปเลย
ก่อนที่ผึ้งเพศเมียจะปรากฏตัว
ขาด้วนยังไม่ไปเลยนะ
นี่คือบรรดาผึ้งรอสัตว์เพศผู้
แค่นี้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe แค่นี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ส่วนผึ้งเพศเมียกำลังจะปรากฏตัวออกมา โดยทยอยโผล่ขึ้นมาทีละตัวจากโพรง